ครับได้เวลา พี่โชค พี่บ่าวน้อยพา ไปเอาของแล้วครับบัดนี้ ไปเอาของฝากครับ กระเทียมหอมอีหยังมื้อนั้นนะครับจักเกียผ้ากับแปลวหยังหรอครับ ครับ
אם אתה יוצא, הם לא נכנסים.
นี่ครับ ออกไปกับน้องที่มาน้ำกันครับกับ พี่บ่าวน้อยก็บ่าวโชคครับน้ำหนาไปแล้วรุ่นครับเพิ่นสิพาไปเอาอีหยัง นี่ข้ามไปเรียบร้อยไปครับรุ่นครับ มาหากันแล้วต้องเอาของฝากไว้จักสิเอาหยังดอก เพิ่นจะพาไปเก็บเอาครับ โอ้บางทีฟาร์มป่าครับเคยเห็นในคลิปของพี่บ่าวน้อยอยู่ครับ อันนี้ไร่ มะเขือเทศครับ
นี่แหละเนี่ยเขาจะซ่อมรถซ่อมไปแล้วครับ
ไปครับลุยลุยครับลุยลุย
นี่ครับสวนกระเทียมนี่นะครับข้างหน้านี่ละ จัดเลยวัน
ใกล้ใกล้จะฮอดแล้วครับอีกน้อยเดียว
เอ้ถึงแล้วครับ
โอ้นี่ครับข้างหน้านี่มั้งครับนี่เอาบ่อยู่ไกลตอนไหนครับเนาะ
ครับ
ใกล้ๆครับ
หมองเฮ็ดงานบ่ครับ ไกลเด้อครับ
บ่มองเห็นงานครับมองเอาออกมาเก็บของเก็บหยังนี่นะครับ
ว่ามันบางหมองก็อยู่ไกลครับแล้วแต่ไร่ครับ
เต้อ๋อแล้วแต่ไล่เขาเนาะ
บางหมองกับพุ่นครับอยู่ทั้งเขาที่ทางออกไปไทยวิทยาครับ8 โล9โลก็มีครับ
อ๋อ ครับ
แล้วแต่เพิ่นจะปลูกแต่ละปีบ่ซ้ำกันนะ แต่ละอย่าง เลี้ยงตรงนี้ปลูกข้าวโพดครับปีนี้ปลูกข้าวโพดที่นี่ ปีต่อมาก็ต้องปลูกอย่างอื่นนะครับ
ครับ
เพิ่นจะปลูกข้าวโพดบ่ได้ครับบางอย่างก็ซ้ำกันบ่ได้เลย
เขาจะเปลี่ยนแนวปลูกไปเรื่อยๆ
จะเปลี่ยนน้ำปลูกไปเรื่อยๆครับอาจจะไปอยู่ทั้งเขาทั้งหมดครับ
ครับ
ตรงนี้ปลูกกระเทียมอยู่นี่อาจจะย้ายกระเทียมมาตรงนี้ก็ได้หรือว่าย้ายไปทั้งพุ่นนี่ครับ สลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆโอ้ขยับเลย
เอาถึงแล้วครับบัดนี้
เก็บเอาร้อนนี่แหละเพราะอยู่หรอก
โอ้ล่มครับล่มแต่ว่า ไม่พี่โชคน่าจะช่วยได้หลายครับนี่
ผมว่าเก็บล้อนี่เบิ้งล้อนี่เหลืองครับ ยังว่าแล้วผมว่าต้องเบิ้งเอาแล้วเก็บเอาหลายๆมันน่าจะได้อยู่มั้ง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับผม
ครับสวัสดีครับ
FC บ่าวน้อยล่ะครับพี่ๆน้องๆทุกคนล่ะครับผม
เพิ่นก็ มาเก็บหลายครับ
มีอะไรวะครับบัดที่นี่
โอ้นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ กระเทียมถ้ามันก็จะมีแบบนี้แหละโอ้ร่มแห้งครับ
ลมแห้งลมแห้งครับช่วงนี้
ครับซอยกันเก็บครับพี่น้องครับโอ้หลายบ่าวบอยบ่ต้องเก็บหรอก เดี๋ยวผมเก็บให้ครับ มือกล้องมือกล้อง
เห็นมือกล้องให้พี่บ่าวโชคครับ
นี่ครับโอ้มาทานครับผม โอ้นี่ครับหัวบักไงได้ครับเนี่ย นี่ครับหัวบักไงได้
หลายนี่ครับหลาย
หลายแห้ง ครับ นี่หัวหนึ่งต้นนี่
ครับเปาอยู่เหยียบครับ
เหยียบแล้ว
ครับหลาย
โอ้นี่บ่ได้ครับนี่
ว่าต้องเอาอยู่ใต้ดินครับเปาโชค
เหยียบได้ครับ
ใต้ดินหัวมันถึงงามครับ
ฝังน้ำดินมาครับ
ที่ดินยังถมไว้อยู่ครับมันถึงงาม แต่มันสิเหลือบ่หั่นน่ะผมว่า โอ้พี่ครับหลายหลายหลายพี่น้อง
หัวหน่อยก็เอาครับ
เอาที่เรา
เอาเบิร์ดครับวินาทีนี้ ได้เบิร์ดเอาเบิร์ดเลย
เอา
โอ้คุณน่ะยังในหัวบักใหญ่ตัวนี้ครับ
โอ้มาทานครับ ไป นี่ครับหลายครับ
นี่ครับ ยังดีๆอยู่เนาะโอ้
ของดีของดีๆทั้งนั้นแหละครับพี่น้องครับ
มันอยู่ใต้ดิน
มาบ่อยกับมาไก่ครับก็ต้องเอา ของที่เขาเรียกว่า กินได้โดนๆ
ครับ
จักหน่อย ครับนี่ครับ
เทียม เอากระเทียมเอาหอม
ครับกระเทียมหอมนี่ครับหัวน้อยๆนี่ครับโอ้คักนี่ครับ
ผมว่าน้อยๆเก่าเลยผมว่าแซ่บแซ่บเพื่อนครับ
นี่ครับอันนี้ก็สิบ่แม่นหมดบ่ครับเนี่ย
ได้ครับได้เบิดล่ะครับ
โอ้รถเหยียบแต่ว่าบ่แตกก็กินได้ครับเป็นกีบก็กินได้คือ
เนาะ บ่แตกครับ
กินได้คือเก่า
เอาเลยครับ
หลายๆครับ
มาเรื่อยๆครับผมนี่ก็
ขอบคุณบ่าวโชคครับกับบ่าวน้อยครับเพิ่น ให้มาทั้งเทียต้องเอาให้คุ้มครับเพิ่นมาครับ
แม่นครับต้องเอาไปหลายๆครับ
ผม ต้องบ่ให้กลับมือเปล่านะครับ
ผมก็ฝากผมก็เอามาหนึ่งกระสอบเต็มๆครับเอากระสอบเข้าไปใส่
ครับครับ
ครับไปเรื่อยๆครับผม
มันจะอยู่ที่ครับบ่ได้ครับ
นี่ครับโอ้นี่
โอ้
อยู่ทั้งใต้เลยครับ
ฝังดินอยู่ติครับ
ผมก็นึกว่ากระเทียมโทนครับแม่นครับ
ฟังว่าไอ้นี่ผมไปแม่เปล่าบ่อยนะครับ
นี่
เพิ่นเอารถเพิ่นไล่นี่เพิ่นใส่รถเกี่ยว
เทียม
โอ้ยอีตลาด
แม่นครับอยู่ทั้งใต้ครับจะอยู่ทั้งใต้เลยครับ
ใส่รถ
ตอนแรกเลี้ยวเห็นแต่นี่มันเนาะต้นมันแหมยกโอ้ยครับยกต้นขึ้นมาเห็นมันเลยต้นเนี่ย
เห็นแตะหากมันนะ
นี่
เลย
แม่นเบิดต้น
โอ้ย ผมว่าหน่อยได้ครับ ครับ โอ้เพิ่นฝังใส่รถเกี่ยว
มาบ่อย เกือบแม่นกระเทียมโทนครับน้อยเดียว
งามครับ
ดูสี เกือบมันจะแม่นกระเทียมโทนครับ
ไอ้เพิ่นเห็นนะครับผมก็บ่เห็นว่ะ
มีคือเก่าล่ะ
โอ้ยดีครับ
ที่ว่าเคยเก็บก็บ่เคยเก็บเลยเนาะ เดี๋ยวมาหาเบิ่งอีกที่บ่โชคที่หน้าบ่โชค
เอาให้คุ้มครับผม หัวน้อยๆล่ะครับเก็บได้โดนครับผมหัวน้อยๆนะเก็บได้โดน
แป๊บเดียวก็จะเครื่องสอบเต็มสอบขึ้น
เนี่ยครับข้าวเดียวขนาดเก็บซอยกันข้าวเดียวครับเก็บบ่โดนครับข้าวเดียว เก็บซอยกัน ร่วมด้วยช่วยกัน แป๊บเดียวครับ มาไกล มาไกล70 โลเพื่องานนี้ครับผม
เพื่องานนี้เพื่อ กระเทียมเพื่อของกิน เราไปกินคือมันคืออะไรมันไปซื้อเขาประจำครับพวก
ก็มีโอกาสได้มาส่งพ่อใหญ่โชค เมียบ้านเนาะครับเนาะ ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปนำกันครับ เดินทางมาตั้ง70 กิโลครับพี่น้อง
ฮู้จักแล้ว ฮู้จักหม่องมาแล้ว มัน
พี่โชคก็อยู่กับพี่น้อยแล้ว ครับ แต่ว่าที่นี่ก็จะได้กินตามฤดูกาลนะครับ
มันก็จะมีจักหน่อยบักม่วงเด้อบ่าวบอยเด้อ บักม่วงก็หลายครับ
จักหน่อยกับม่วง หากันหาม่วง
เทใส่นำกันครับพี่น้องเอ้ย
ครับ ที่เราเนี่ย อย่างละนิดละหน่อย ย่านเอาไปหลายบ่ได้ครับ เดี๋ยวเทื่อหน้าค่อยมาใหม่ บ่าวโชคมาฝากกันหลายแล้ว
โอ้ นี่ครับพี่น้อง เป็นจั่งใดนอน เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับนี่ กระเทียมอยู่ดนแล้วครับเนี่ย ตากแดด นี่ครับ ก็ยังดีๆอยู่ครับ ยังดีๆครับ กีบยังกินได้อยู่ นี่ครับ ข้างในก็ยังดีอยู่ครับ บ่ผิดหวังครับ บ่ผิดหวังเนี่ย มาตรฐานครับ มาตรฐาน
ถือว่ามาตรฐานของร้านค้าเลยนะครับ
ครับ แม่นครับ
ปกตินะครับเนาะ
ผมว่าบ่อยากให้เอาไปหลายปานใดเด้อบ่าวโชค
เป็นหยังครับ
ผมย้านบ่มาหาผมไง
ฮะ
ย้านบ่มาเล่นนำผมอีก
โอ้ เดี๋ยวเพิ่นก็มา
ครับ ผมว่าบ่าวโชคมาให้ก็หลายแล้ว เอาไปนี่อีก ก็ว่าให้กินเบิดแล้ว มาใหม่
เพิ่นก็ต้องเอาไปแบ่งผู้อื่นต่ออีก เป็นน้ำใจต่อๆกันไปครับพี่น้อง คือกันกับ
บ่าว หลาย
คือกันกับบ่าวน้อย เพิ่นเอาให้ผม ผมก็เอาไปให้ผู้อื่น ผู้อื่นเพิ่นก็เอาไปให้ต่อไปอีกครับ
บ่เล่น บ่เล่น บ่หัว บ่หยอก
แม่นครับ
นี่ครับ โอ้ นี่ครับ ยังฝังดินอยู่เลย เต็มๆอยู่เลย คุณน่ะ เป็นหัว เป็นหัวอยู่เลยครับ นี่ยังสวยงาม นี่ครับนี่ หลายครับ หลายครับ มองไปเต็มดินแล้วครับ ดินมันถมนะ ส่วนหลายครับ
แม่น โอ้ เต็มกำมือเลยครับพี่น้องเอ้ย
ครับ นี่นะ โอ้
หลายคักหลายแน่ครับ
บ่ผิดหวังคือว่าตัว
บ่ผิดหวังครับมา
กันซื้ออยู่อีหลีกะว่าเหมือนกันเป็นร้อยครับนี่
โอ้ย ร้อยกว่า หลายแล้วครับ หลายบาทอยู่ครับ หลายเช็คอยู่
บ้านเฮาครับนี่แค่นี้
ครับ
นี่ครับ ยังหลายตัวนี้ เอาสินับให้เบิ่งครับ หนึ่ง นี่นะครับ สอง ฟังคุณนะครับ ฟังในดินคุณ สาม สี่ครับ สี่แล้วแค่นี้ครับ ปึ๊บ ห้า โอ้ พี่นะครับ พี่นะ เป็นหัวดีๆเลยครับสะอ่อนครับสะอ่อน หลายครับ หกเลยครับนี่ น้อยๆนี่แห้งไปหมดหก หลายครับหลายหลาย เอาไปฝากพี่น้องทั้งพุ่นน้ำเพื่อนละครับเพิ่นซื้อกินครับทั้งพุ่นก็ซื้อกินครับคือกันละ มันฝังดิน นี่ครับดีๆครับนะอันนี้ก็บ่เห็นก้นถังแล้วครับ เยอะแยะเยอะแยะ ปึ๊บ
หลายครับมื้อนี้บ่าวบอยบ่ผิดหวังครับ
บ่ผิดหวังครับ
มานี่คือได้กลับไปกินแน่นอนครับผม
นี่ครับจังสิคุณน่ะ
หลายแห้ง
หัวดีๆเลยครับ ปึ๊บ แม่นบ่ครับนี่คิดว่า
แม่นนะครับ
นั่น
บ่พลาดครับแม่นอยู่แล้ว
นี่ครับ อู้หลายแห้งคือว่าแหละครับเพิ่นเฮ็ดดีๆครับเพิ่นคือเอาแบบเอาแค่ถอนขึ้นได้บ่ครับคือจังไดเวลาเก็บเกี่ยวครับ
เฮ็ดแบบฟ้าวครับผม
<laughs>
<laughs> เพิ่นย้านเฮาบ่มีกินครับ
นี่ครับ
หลายครับเพียบเลย
แปลงนี้เพิ่นเก็บได้ดนไปได้แล้วครับนี่
เกือบ2 เดือนเลยครับ
เกือบ 2 เดือนอู้
แม่นครับ
คนมาเก็บที่นี่ได้มือละบ่หน่อยสอบนะครับนี่ก็แม่นนี่บ่บ่อยนี่
นี่ครับ
นี่คิดว่าเบิ่งเด้อเบิ่ง
คิดว่าดิ เอาละครับเบิ่งน้ำกันครับคิดว่า
รุ่นเนาะคิดว่า นั่นเนาะผมว่าแม่นครับนี่ตัวนึง
แม่นี่ดีครับ
เพราะว่า
แม่นแม่นครับแม่น
เพิ่นฟังเพิ่นออกบ่เบิดนะครับ
ครับ แต่ว่าคนไทยเฮาแถวนี้
ก็
หม่องใดเพิ่นเก็บปุ๊บต้องมาเก็บไว้ให้กินจังซี่บ่ครับ
เพิ่นก็รู้จักล่ะครับเพิ่นเพราะว่าหนึ่งก็
ต้อง คนรู้จักกันนะครับ
มีบ่าวน้อย เป็นพี่น้องคนไทยเพิ่นรู้จักกันเพิ่นก็จะบอกกันครับ
ครับ
จักกันก็บอกกันมาเก็บไว้กินนะครับ
ครับ
ครับ
ผู้อยู่ใกล้แบบพี่ๆน้องๆที่บุตรใกล้ๆกันนะ
ครับ
ครับก็ได้พอสมควรแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ผู้ใดที่เพิ่นสามารถมาได้ก็ฝากมาเก็บเอาครับ
ครับ
ครับผมว่าก็
ก็เดี๋ยวจะเก็บต่ออีกครับพี่น้องครับแล้วก็สุดท้ายเนาะ
เรื่อย
ครับ
มาเบิ่งตอนสุดท้ายว่า
ว่าจะได้หยังเนี่ย
จะได้หลายปานใดเนาะ
ของฝาก
ครับของฝากนะครับ
ของฝากจะได้ยังแน่มื้อนี้
ครับผมเนาะเบิ่งว่ากระเทียมเฮาจะได้หลายปานใดเนาะเก็บซอยกันครับพี่น้อง
จะได้หยัง เดี๋ยวเทใส่กันก่อนเนาะผมว่า
เทแล้วมึงครับผมนะครับแต่นี่ก็กินนี่แล้ว
ครับเทร่วมกันครับของบ่าวน้อยเนี่ยน้ำกันนี่แหละครับ
อ ยู่บ้านก็บ่าวโชคมาไว้ให้อีกครับ
สอบหนึ่ง
ครับกระสอบเต็มๆครับนี่ก็เป็นสอบเครื่องแล้วครับพี่น้องครับสอบเครื่องแล้ว
สอบหนึ่งครับกระสอบเต็มๆเลยครับบ่าวโชคมาให้ อันนี้ก็สอบเครื่องแล้วครับ
ครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับตอนสุดท้ายเดี๋ยวจะเก็บซอยกันแล้วก็จะมาเบิ่งว่าจะได้เพิ่มอีกหลายปานใดครับ
ว่าจะได้ ครับ
น่าจะพอแล้วครับบัดนี้เนาะ เดี๋ยวจะค่ำครับ เนื่องจากต้องไปขึ้นรถอีกครับ ต้องบ้าบอยเพิ่นจะไปขึ้นรถ
หลาย
ต้องไปเก็บต่ออีกอย่างหนึ่งครับ ติดตามรับชมครับว่าจะเป็นหยังเนาะครับเนาะ
ว่าบ่ครับบ่ถูก
มาบัดนี้มา
พอแล้วกัน
พอแล้วครับบัดนี้
โอ้หัวหนึ่ง
เจ้าของให้เจ้าของช่องมันอยู่ทางกลางครับ
เอาซะเสียดาย
ครับ
เห็นอยู่เรื่อยๆครับ
เห็นอยู่
ก็มีหลายๆครับเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมาเก็บเนาะครับเนาะมื้อนี้ ก็ต้องเฝ้าหน่อยนึงครับ
โอ้นี่ก็บ่
บ้าบอยจะไปเข้างาน
นี่ก็บ่หน่อยเด้อเนี่ยบ่ไหว
ขอบคุณหลายๆครับโอ้เห็นหลายอย่างหลายเลยอย่างโก้เลยครับ
นี่แหละครับ แน่นอนครับผม
นี่ครับงามๆครับงาม
เต็มสอบเป็น2สอบ ครับอีกอย่างหนึ่ง
โอ้
ท่านรู้ว่าคืออย่าง
หัวครับ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปเอาครับ
แต่หัวงามๆเนาะครับเนาะ
หัวมีงามเลยครับเสียดายอะไร
ครับกับมื้อนี้ก็ บ่าวน้อยครับโชคชัยนะครับบินไทยแลนด์ก็ มีโอกาสได้ต้อนรับบ่าวบอยเนาะครับเนาะ
ครับ
มาเล่นน้ำครับ
มาเยี่ยมมายำกันครับ
ได้พามาเก็บเนี่ยแหละครับเอาไว้กินแล้วก็เอาไว้ไปแบ่งปันหมู่ อยู่ที่ทำงานของเพื่อนนะครับ
ครับ
ก็น่าจะกินได้อีกโดนนะครับก็สามารถมาเอาได้เรื่อยๆ
เรื่อยๆครับ
ถ้ารู้จักแล้วนะครับ
นอกจากว่าเพิ่นจะไถทิ้งก่อน
แมน
ครับถ้าเพิ่นไถแล้วพอเพิ่นขึ้นจากดินมาเพิ่นถึกแดดเพิ่นจะเสีย
จากน้อง
กะ มาหา อ้ายไส้เพิ่นกะย้อนว่า อยากมาโดนแล้วล่ะครับอยากมาโดนแล้วอยากคุยกับ
ครับ
พี่น้อยไว้กับหลายเดือนแล้วคุยกับพี่โชคไว้กะถ้ามีโอกาสกลับมาเด้อน้องมาหาอ้ายแหน่
บ่มี ครับ
บัดนี้ฮู้ข่าวว่าอ้ายเพิ่นสิกลับบ้านครับ สิกลับบ้านก็คนบ้านเดียวกันนั่นล่ะคนหนองบัวคือหนองคูคือกัน กะน้องนุ่งก็จะบ่มีของฝากคืออ้ายมาหาอ้ายไส้ดอกแต่ว่ากะ
โอ้มาหาก็ดีใจแล้วครับผมมาเยี่ยม
มากัน
ครับ
มายาม
ก็ดีใจแล้วไม่เห็นกันนะครับ
ก็ขอให้ ผู้กลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัย
ครับครับครับ ครับ
กลับบ้านก็
ครับขอให้โชคดีพี่ชัยครับเอาโชคครับ
ครับ
ครับครับ
เดี๋ยวอีกหก
ผู้อยู่กับสู้ๆครับผมมือกล้องพร้อมเด้อ
ครับผม ครับ
ก็ให้ประกอบการธุรกิจเฮ็ดหยังอยู่บ้านขอให้รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองครับ
ครับครับ ขอให้อยู่ดีมีแห้งนะ
ก็ให้เป็น อยู่ดีมีแห้งครับ
ครับผม
แล้วก็น้องนุ่งกลับไปแล้วก็หาเลยน้ำนะครับบ่ไกลกันดอก
ครับโอเคครับผมครับขอบคุณหลายๆครับบ่าวหน่อยบ่าวบอยครับผม
ครับ
ครับผมพอกันอีก6
ครับ
เดือนครับผม
บ่หลายคนนี้ก็สิได้เตรียมผ้าเช็ดหน้าครับผม
ครับ
โอเคครับผม
เอาละครับลาพี่ลาน้องนะครับ
ครับ
พี่ๆน้องๆก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงครับผมทุกคนครับผมอยู่ดีมีแห้งบ่เจ็บบ่จนครับสวัสดีคร
สวัสดี
คั
บ
ครับ
รับสวัสดีครับ คลิปหน้าพบกันไหมครับผม
แม่นๆโอ้หลายเยี่ยม โอ้นี่เด้ครูโอ้แย่อยู่ ไป ขากลับกันยังได้อีกครับพี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่เอาแล้วได้ครับนี่
ว่าสิพ่อก็เสียดายครับยังมาพ่อไปเลย
ยังมาพ่อก็ได้เอาคือเก่าครับ